เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่ากำลังใส่กระโปรง ทำนายว่าช่วงนี้อาจมีเคราะห์ที่มาจากคนใกล้ตัวนำปัญหามาให้ แต่ดวงเรื่องโชคลาภถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมีดวงเรื่องของการเสี่ยงโชค คุณมีโอกาสต้องเดินทางไกล ความรักคนโสดรออีกหน่อย เพราะอีกไม่นานคุณมีแววจะได้คู่ ซึ่งคู่ของคุณเป็นคนที่มีอายุมากกว่า ส่วนคนมีคู่ให้ระวังเรื่องทิฐิและความไม่เข้าใจกัน เพราะมันจะเป็นตัวแปรสำคัญที่อาจนำพาปัญหาต่างๆเข้ามาได้ พยายามลดความดื้อรั้นกันลงบ้าง และทุกอย่างจะดีขึ้นเอง การเงิน ด้านการเงินถือว่าดี แต่ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายมือเติบ ช่วงนี้อย่าพยายามไปค้ำประกันอะไรให้ใครเป็นอันขาด ส่วนด้านการงานคุณมีโอกาสได้รับมอบหมาย หรือรับผิดชอบในการทำโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทาย ใครที่กำลังคิดจะเปลี่ยนงาน มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ตามที่ตั้งใจ เลขมงคลให้โชค สี่แปด สี่เก้า เจ็ดห้า เจ็ดเก้า และ แปดเก้า ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ